คุณไม่ชอบอะไรที่สุดในค่ายลูกเสือ เดาว่าคุณคงเคยเข้าค่ายลูกเสือนะ ถึงแม้คุณจะเป็นเนตรนารี ยุวกาชาดหรือผู้บำเพ็ญประโยชน์ก็ตาม ซึ่งด่านที่ผมไม่ชอบมากที่สุดก็คือ ด่านที่มันมีมดแดงไฟ ส่วนมากก็จะเป็นด่านที่ต้องคลานใช่ไหมล่ะ คลานผ่านโคลนหรือว่าผ่านอุโมงค์ คือเปื้อนโคลนเปื้อนดินอ่ะผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก เดี๋ยวล้างแขนล้างขาล้างหน้าสักหน่อย เปลี่ยนเสื้อผ้าสักนิด มันก็กลับมาสะอาดแล้ว แต่ไอ้ความคันที่โดนกัดนี่สิ โคตรจะทรมานตอนนอน น่าจะให้เขาลองมาโดนกัดบ้างนะ คือพอตกกลางคืนมีด่านทดสอบความกลัวหยุดด่านหนึ่งที่ผมจำไม่ลืม เพราะเขาฟาดตาผม <laughs> ฟาดยังไงใช่ไหม คือเขาให้นักเรียนทุกคนเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง บ้านนั้นจะมีโลงศพตั้งอยู่ ตกแต่งให้ดูหลอนๆ เหมือนมีศพคนตายจริงๆ แล้วคนคุมเขาก็บิ้วใหญ่เลยว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นศพนะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น บิ้วให้กลัว แล้วก็พยายามดันพวกเราให้ไปอยู่ใกล้โลงศพให้มากที่สุด ผมนั่งหน้าสุดชิดโลง จากนั้นเขาก็จุดธูปให้ทุกคนสวดพร้อมกัน เพื่อนทุกคนก็ตั้งใจสวด ยกเว้นผม ผมก็พอจะเดาได้ว่าในโลงเนี้ยมีคนอยู่ รอแค่ว่าจะโผล่มาตอนไหน พอสวดไปประมาณครึ่งหนึ่งเขาก็โผล่มาจากโลง บึ้ม พร้อมฟาดผ้าออกมาด้านหน้า เพี้ยโดนลูกตาผมอย่างแรงเลย คือจะถือผ้าออกมาฟาดทำไมวะ มีผ้าในมือแล้วมันจะน่ากลัวมากขึ้นเหรอ คุณลองคิดภาพดูอ่ะ ผมเป็นลูกเสือคนหนึ่งที่นั่งตาแป๊ว อยู่หน้าสุดพนมมือ ตั้งใจมองโลงศพอยู่ตลอดเวลา ตาไม่กระพริบเลย คุณคิดว่าผมจะหลบทันไหม ถ้าเป็นภาพสโลว์นี่น่าจะฮาจริง เพี้ย พอผู้หญิงกรี๊ดกันเสร็จ ครูก็พาต้อนออกไป ลูกเสือทุกคนออกไปได้แล้วป่ะ ฐานต่อไป คนที่ฟาดโดนผมอ่ะเขาก็เห็นนะว่าฟาดโดน แต่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ผมก็นั่งรออยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> อะไรวะ ไม่มีใครจะแบบมาโอผมหน่อยเลยเหรอ ผมโดนฟาดที่ลูกตาเลยนะ เจ็บอยู่เลยเนี่ย หรือจะขอโทษสักหน่อยก็ได้ แบบครูไม่ได้ตั้งใจนะครูขอโทษอะไรเงี้ย ไม่มี ผมนั่งรออยู่สักพัก จึงค่อยลุกตามคนอื่นๆออกไป นี่สินะประสบการณ์การเข้าค่ายลูกเสือทำให้เรารู้ว่าไม่มีใครมาโอเรา ดังนั้นเราต้องแข็งแกร่ง เพราะค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนาน เราจะรอดไปให้ได้ จนถึงจบกิจกรรม ด่านต่อมาเป็นด่านทดสอบความกล้าอีกเช่นกัน โดยการให้ล้วงเข้าไปในไห ความรู้สึกครั้งแรกที่ล้วงเข้าไป มันก็หนืดหนืดเหนียวเหนียวๆบอกไม่ถูก ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดกราดกลัว ไม่รู้จะกลัวทำไม เขาคงไม่ใส่สัตว์อันตรายลงไปหรอกคิดในใจนะล้วงเข้าไปรู้สึกแย่ๆเหนียวเหนียวๆติดมือก็ไม่เท่าไหร่ แต่ที่พีคก็คือหลังจากนั้นน่ะเขาให้กินสิ่งที่อยู่ในไหนั่นแหละ ที่เราทุกคนจิ้มจิ้มคนควานละเลงนิ้วไปมา ทั้งขี้เล็บขี้มือ ไปจับอะไรกันมามั่งก็ไม่รู้ <laughs> คือแบบต้องช่วยกันกินให้หมด ไม่งั้นไม่ผ่านด่านนี้ ไม่อยากกินเลย แต่ก็ต้องกินนั่นแหละ มันเป็นขนมกะทิอะไรบางอย่าง มองไม่ค่อยชัดเพราะว่าค่อนข้างมืดแล้วก็มันเละไปแล้วด้วย กินกันไม่หมดสักทีเขาก็ไม่ยอมปล่อย จนสุดท้ายหมู่เราก็ต้องมีผู้เสียสละ ซึ่งก็ไม่ใช่ผมหรอก <laughs> และก็ได้ผ่านไปด่านถัดไป ด่านนี้เป็นด่านความมืด ไม่มีแสงอะไรเลย ให้เดินไปตามทาง แล้วครูจะซุ่มอยู่ตามหลังต้นไม้ คอยหลอกคอยทำเสียง มีผ้าขาวแขวนตามกิ่งไม้ไว้บ้าง เพื่อให้คิดไปเองว่าเป็นศพคนผูกคอตาย เขาใช้ผ้าสีขาว เลยเห็นว่าปั๊บแวมแวมคุณก็นึกออกใช่ไหมผ้าที่เป็นสีขาวจะมองเห็นได้ง่ายในความมืด ก่อนหน้าก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดกราดกันใหญ่ แต่ผมไม่กลัวเลยฮะ สงสัยพอรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงแล้วมั้ง ด่านนี้ก็เลยง่ายมาก เดี๋ยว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 ย้อนกลับมาตอนที่ยังไม่มืดก่อน มีด่านหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ มันคือด่าน กางเต็นท์แต่ก็นะมันไม่ใช่ด่านหรอกมันเป็นกิจกรรมให้ไม้ตั้งมา2อันกับผ้าใบผืนหนึ่งให้กางเต็นท์ให้ได้คุณคิดว่าผมจะกางได้ไหมไม่อะโอ้ยเขาก็บอกตั้งสิง่ายจะตายเสาสองอันช่วยกันจับกับเพื่อนน่ะแต่ผมพยายามจับพยายามตั้งยังไงมันก็ล้มอยู่ดีเขาก็บอกตั้งสิตั้งตั้งแล้วดึงตั้งไม่ได้เว้ยก็มันตั้งไม่ได้นี่วะสุดท้ายผมก็ต้องขอให้เพื่อนที่มันกางเต็นท์เป็นน่ะตั้งได้มาตั้งให้ไม่งั้นไม่ได้นอนแต่หลังจากกางเต็นท์เราก็มีภารกิจที่สำคัญคือทำอาหารทำเสร็จต้องไปส่งให้ครูกินด้วยเริ่มจากเมนูที่ง่ายที่สุดก่อนคือไข่เจียวเราก็เตรียมกระทะน้ำมันพืชตะหลิวไข่คุณคิดว่าจะออกมาเป็นไง ไม่ดำปิดปีเพราะไม่เคยใช้ถ่านเลยกะความแรงของไฟไม่ได้เสียแล้วก็เสียไปช่างมันงั้นเรามาหุงข้าวกันดีกว่าฟังดูเหมือนไม่ยากใส่ข้าวเข้าไปใส่น้ำแล้วก็รอเกิดมาเพิ่งเคยทำเพราะที่บ้านมีหม้อหุงข้าวยอมรับว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับผมจริงๆในการหุงข้าวด้วยฟืนทั้งที่มันเป็นเรื่องปกติของคนอื่นนั่นแหละจับเวลา20นาทีข้าวน่าจะสุกพอดีระหว่างนั้นกลัวน้ำน้อยไปเลยใส่น้ำเพิ่มและก็ไม่ได้เปิดดูอีกเลยจนครบเวลาเปิดฝาหม้อมาดูสุดท้ายกลายเป็นข้าวต้ม เออข้าวต้มก็ข้าวต้มก็ได้วะหันไปหาเพื่อนข้างๆนั่งอยู่ในเต็นท์อ้าวไปซื้อขนมมานั่งกินกันเฉยเอ้ามีขนมขายด้วยเหรอเพิ่งรู้พอตกเย็นก็เอาข้าวกับไข่เจียวไปเสิร์ฟให้ครูปรากฏว่าครูไม่ <laughs> เพราะไข่เจียวดำปี๋แล้วข้าวก็ไม่สุกด้วยกินไปขี้แตกแน่นอนเป็นผมผมก็ไม่กินไปกินขนมดีกว่าแต่ก็ไม่ได้เอาตังค์มาเยอะเพราะไม่รู้ได้ต้องยืมเพื่อนไปก่อนพอตอนดึกหลังกิจกรรมรอบกองไฟเสร็จสิ้นแล้วถึงเวลานอนเหล่าบรรดาครูอาจารย์เหมือนจะเก็บกดมาจากไหนไม่รู้ตีกลองร้องเพลงเล่นกีตาร์เสียงดังสนุกสนานกันใหญ่4 ทุ่มไม่เป็นไร5 ทุ่มผ่านไปเที่ยงคืนก็แล้วตี 1ก็แล้วยังไม่หยุดกันน่ะนี่พานักเรียนมาเข้าค่ายหรือว่ามาเที่ยวกันเนี่ยวันนั้นสรุปคือแทบไม่ได้นอน <laughs> การเข้าค่ายลูกเสือครั้งนี้ได้เจอเรื่องที่ดีบ้างแย่บ้างสมหวังไม่สมหวังบ้างมันก็เป็นสีสันของชีวิตนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่น่าจดจำเรื่องของผมจบแล้วของคุณล่ะเป็นยังไงบ้างเดินทางไกลสนุกไหมได้ลอดถ้ำลุยโคลนกางเต็นท์ทำอาหารแบบผมหรือเปล่าอย่าลืมเล่าให้ฟังด้วยล่ะผมรออยู่ใต้คลิปนี้เลยรักษาสุขภาพกันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ชาวตวัดนิ้ว